สบายดีทองดีพระมงษาต่อไปนี้ข้าพเจ้าสิบอกอยาสามอเพื่อบวไห้ป่วยไวหลายคนเกิดขึ้นมาแล้วลีกบวไดคือการเจ็บการป่วยและการตายแต่ทุกคนต้องการบวอยากป่วยไวฉะนั้นต่อไปนี้แมนสามอเพื่อบวไห้ป่วยไวอ้อที่หนึ่งแมนอออาหารบอกเขาทุกคนหูดีน้ำกันละว่า พญาติเข่าห่างกายของคนเอาส่วนหลายแมนเข่านำอาหารการกินที่เฮากินเข่าปากถูกมืออาหารที่เฮากินก็เปรียบขึ้นกันกับน้ำมันหลดหางกายของค้นก็เปรียบขึ้นกันกันกบเครื่องจักรรหลดตอนรหลดสื่อไม่ๆมน้ำมันเปื่อนปันไดจักมันกระหักแลนได้แต่ว่าโดนไปเศษน้ำมันเปลือนสะสมสุดท้ายจักจะเพ ห่างกายของคนเฮาตอนอยังหนุมน่มๆกินอาหารเปลือนปันใดมันกระสู่ได้แต่ตอนเถ่าไปห่างกายจะเจ็บป่วยสะนั้นพวกเฮาต้องกินอาหารที่สะอาดอย่าเอาพยาตเข้าห่างกายถ้าบบดังนั้นเจ้าจะเป็นคนหนึ่งที่เถ่าแก่มาขลา่งอาหารการกินแต่กินได้เพียงตามยาที่หมอสั่งย้อนอาหารที่เขากินเข้าไปเอง อ้อที่2แมนอ้ออารมณ์จิตเบิกบานหลายคนเป็นไมเกรนคิดหลายกังวลน,นอนบรลับสุดท้ายเสียสุขภาพบางคนตั้งคำถามว่าเป็นอย่างคนพิบ่าคือบวเจ็บบอกป่วยเหตุผลที่เป็นดังนั้นก็ย้อนว่าคนพิบาตบริคิดอีกอย่างหลายบม่มีอยังให้คิดสุดท้ายเขาเลยบวเจ็บป่วยฉะนั่น เพื่อให้อารมณ์จิตเบิกบานพวกเขาต้องหลีกเลี่ยงอารมณ์คิดลบหลีกเลี่ยงการอาขาดพยาบาทการสร้างคน้นการคิดลบกับคนบางครั้งเขาเขียดคนเขาสร้างคน้นเขาพยาบาทคนค้นที่ถือสร้างนั่งเขาอาจโบหูเหลืองหูเล่าสุดท้ายอารมณ์ลบอารมณ์เขียดอารมณ์พยาบาทจะเกิดขึ้นกับผู้ที่คิดเองสุดท้ายเขาป่วยเองย่อนเขาคิดเองสร้างเองพยาบาทเองย่อนอารมณ์ลบของตัวเอง อ,อที่สามแมนอ,อออกกำลังกายห่างกายของคนเฮาก็เปียบคือกันกับทหารป่องกันาศาสตร์ทหารถามมันฝึกมันซ่อมเมื่อมีเซิร์กสงครามการสู่หบของทหารก็จะแข็งกันห่างกายของคนเฮ่าถามมันออกกำลังกายเรื่อยๆจะเห็นได้พุ่มตานท่านในห่างกายของเฮ่าแข็งแกร่งท่านหมอคนหนึ่งบอกคอยว่ายาปวดพญาต วสามารถปีนปัวผญาดได้ลอยเปอร์เซ็นต์ยาพวผญาดที่ดีที่สุดแมนพุ่มตานทานในห่างกายของคนเฮาฉะนั้นพวกเฮาต้องออกกําลังกายให้ได้ย่างหน่อยอาทิตย์ละสามวันวันหนึ่งย่างหน่อย3 0มสินาทีและออกกําลังกายทุกข้างต้องให้เหื่อนี่ออกเหื่อหน่อยให้หัวใจเต้นไวห่างกายของคนเฮาเปรียบคือกันกับเครื่องจักรหาเงิน ถ้าเครื่องจักรเพรมันก็หาเงินบ่ไใดนอกจากนั้นยังเอาเงินไปแปลงเครื่องจักรทาห่างกายเฮาป่วยก็หาเงินบ่ไใดเงินที่หามาก็เอามาป่วห่างกายเมื่อหาเงินได้ให้เก็บไว้ใส่ตอนเถาให้ลูกให้หลานดีกว่าหาเงินมาแล้วเอาไปให้ค่าของหมอเอาไปให้ทานหมอนอกจากนั้นทรัพย์สินที่หาได้ก็เอาไปขายเพื่อมาปินป่วตัวเอง สามมนำบางคนยังเป็นภาระให้ลูกให้หลานฉะนั้นปฏิบัติ3อเพื่อบ่ใหายป่วยไหวนั่นก็คือกินอาหารสะอาดอารมณ์จิตเบิกบานและเป็นคนที่ออกกำลังกายอย่างปก